สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีเนาะวันนี้ก็นี่ครับ ครอบครัวพรหมพิมาน <laughs> นี่ครับบอนสีพรหมพิมานนะครับ เป็นบอนสีตระกูลเดียวนะครับกันนะครับกับบอนสีชายชนนะครับ ลักษณะเด่นของเขาคือมีหลายสีมากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับ มีเขียวแดงเขียวอ่อนขาวนะครับเนาะ นี่ครับวันนี้ก็ได้เวลาเลิกงามยามดีแล้ว <laughs> มีเพลงเปิดตัวให้ด้วยนะครับเนาะนี่ครับวันนี้ผมมาเปิดแบ่งบอนสีพรหมพิมานนะครับมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 7ต้นนะครับ แต่มีคนจองไปแล้ว3ต้นเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่4ต้นนะครับเนาะพรหมพิมานสวยๆครับ ต้นละ300บาทนะครับเนาะขอค่าส่ง50บาทนะครับ ก็จะเป็น350ถ้าใครเอา2ต้นก็ จะเป็น650นะครับนี่ครับพรหมพิมานครับสวยๆครับ นี่พรหมพิมานของผมจะแปลกกว่าคนอื่นคือ เขาป้ายเขียวแล้วตรงนี้เป็นสีชมพูนะครับอันนี้คือพรหมพิมานแบบ พรหมพิมานตรงปกมากคือเขาได้แดดนะครับเนาะจริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีสีชมพู หรือสีแดงเนี่ยตรงไอ้ใบขาวๆเนี่ย แต่พรหมพิมานของผมคือนี่ <laughs> มีสีแดงด้วยนะครับเนาะแล้วก็ป้ายทุกใบนะครับคือไม่ใช่นางฟ้าจำแลงแน่นอนนะครับพรหมพิมานของผม นี่ผมผ่ามาจาก แม่ที่ผมให้ดูคลิปไปเมื่อวานนะครับคลิปต้นจอมนะครับ แต่อันนี้เป็นพี่เขานี่เป็นพี่สาวเขานะครับนี่ครับบอนสีพรหมพิมานของผม สวยนะครับเนาะพรหมพิมานนะครับเป็นไม้แรไม้เทพที่ราคาแพงมากตอนนั้นนะครับ ผมเคยซื้อต้น 2,800 มานะครับ 2,800 แค่นี้ครับ 2,800 ตอนนั้นแต่ตอนนี้ผมมาเปิดแบ่งให้นะครับ300 บาทนะครับเอาไปเลยนะครับเนาะ ท่านที่จองไว้ก็ทักหาเบิดชัยบอนสีมาได้เลยนะครับท่านที่จองไว้นะครับ คือมันมีน้อยมากนะครับคือที่มันป้ายอ่ะมันมีแค่นี้นะครับนะ นี่ครับแต่ละต้นนะครับต้นละ300 บาทนะครับเนาะก็ค่าส่ง50 บาทนะครับขอค่าส่ง50นี่ครับ ป้ายทุกใบ ป้ายทุกต้นนะครับเป็นบอนสีที่สวยมากนะครับโอ้ยพูดไปด้วยน้ำลายแตกไปด้วยนะครับ บอนสีนะไม่ใช่ของกิน <laughs> เนี่ยครับเห็นไหม หลอดใหม่ออกมาก็ป้ายนะครับป้ายทุกใบนะครับพรหมพิมานของผมต้นละ300บาทนะครับ ผมจะถ่ายรูปไว้แล้วก็ทักผมมาได้นะครับที่ ไลน์นะครับ ไลน์แอดนะครับเดี๋ยวผมทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้แล้วก็เพจเบิดชัยบอนสีนะครับเนาะ อันนี้เป็นต้นพี่เขานะครับเนาะอันนี้พี่สาวเขา เนี่ย สวยมากนะครับพรหมพิมาน คือต้องมี ต้องมีแล้วนะครับ <laughs> ต้องมีแล้วไม้แรไม้เทพนะครับเนาะพรหมพิมานนะครับ นี่ สวยมากอะคือ รายละเอียดแต่ละต้นเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไว้แล้วก็ ใครชอบต้นไหนก็ทักมานะครับที่ไลน์เบิดชัยบอนสีนะครับ แบ่งปันบอนสีกันไปนะครับช่วงนี้ก็ โหโปรเคลียร์ตู้นี่โอ้โหโทรมาแบบสายแทบไหม้นะครับแต่มันหมดแล้วนะครับเนาะ ชายชนนะครับรออีกหน่อยชายชนนะครับแต่นี่เอาพรหมพิมานไปก่อน ไม้แลนะครับไม้แลแต่ราคาน่ารัก ไม้แลแต่ราคามีเดียมแล <laughs> ราคาสุกๆดิบๆนะครับทุยคนละอย่างอันนั้นมันเนื้อสเต็กนะครับอันนี้มัน <laughs> บอนสีนะครับเนาะ แล้วก็ ในคลิปนี้ก็มาแล้วเนาะอ่ะ พรหมพิมานนะครับ ต้นละ300นะครับเนาะค่าส่ง50 บาทนะครับเป็น350นะครับผมขายแบบแบ่งปันแบบให้ถูกๆนะครับเนาะ ก็ทุกคนก็เอาไปเลี้ยงกันนะครับอันนี้เป็นต้นพี่เขานะครับ อาจจะพูดวกไปวนมานะครับอยากให้คลิปมันยาวๆ <laughs> ช่วงนี้รายได้คลิปน้อยมากนะครับก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆครับ ช่วยดูหนังขายยาในคลิปผมด้วยนะครับทุยอันนั้นโฆษณานะครับเนาะดูโฆษณาให้จบก็จะขอบพระคุณอย่างมากนะครับช่วงนี้ ถ้าดูโฆษณาจบมันก็เป็นรายได้นะครับการทำ YouTube นะครับรายได้ YouTube นี่แทบจะไม่ได้เลยนะครับอาศัยขายบอนสีเอาเนาะ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับกับบอนสีพรหมพิมานนะครับอย่าลืมนะครับทักแชทมานะครับต้นละ300นะครับ แล้วก็ ค่าส่ง50 บาทนะครับเป็น350นะครับจะรับหลายๆต้นก็ได้นะครับ ส่วนท่านที่จองไว้ก็ทักมาได้เลยนะครับมันแค่นี้แล้วนะครับเนาะ ก็ท่านไหนไม่ทันหรือว่า ยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับมันมีน้อยนะครับมันกำลังงอกกำลังอะไรก็มีอีกเยอะนะครับแต่ต้นที่มันงอกก่อนมันโตก่อนก็ แบ่งขายก่อนครับขายเป็น FC ช่อง YouTube เบิดชัยนี่ถ้า FC ตลอดนี่ผมว่าได้แน่นอนนะครับถ้าเป็น FC ดูช่องผมตลอดได้แน่นอนของดีของถูกต้องที่เบิดชัยบอนสีเท่านั้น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  <laughs> วันนี้เบิดชัยบอนสีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ